หลังจากที่บอลได้ไปลอง Honda CR-V eHEV นะครับที่เชียงใหม่ก็ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้น่าสนใจมากครับ แต่ตอนนั้นที่ได้ลองนะก็จะเป็นรุ่น RS หรือรุ่นตัวท็อปนั่นเองครับ แต่สำหรับผมรถที่คุ้มค่านั้นไม่จำเป็นต้องเป็นตัวท็อปครับ เพราะว่ารถที่คุ้มค่าอาจจะเป็นตัวรองท็อปอย่างคันนี้อย่าง Honda CR-V eHEV ES นั่นเองครับ Honda CR-V eHEV ES นะครับก็ต้องเรียกว่าเป็นรุ่นรองท็อปนะแต่ที่มันน่าสนใจก็คือราคาของเขาครับ ราคาเขาเปิดอยู่ที่ 1,589,000 บาทนะครับซึ่งก็ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่ เทียบกับตัว RS นั่นก็ถือว่าถูกลงมาพอสมควรเลยนะครับ ยิ่งสำหรับใครที่ไม่ได้ต้องการรุ่น EL ที่เป็น 7 ที่นั่งนะ ก็ต้องบอกเลยว่า ES เนี่ยน่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดและอื่นๆอีกมากมายที่เราจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ครับ ก่อนอื่นเลยภายนอกนั้นถ้าดูเผินเนี่ยก็ เอ๊ะ สีนี้มันมีในไฮบริดอยู่แล้วเนี่ย มันก็ดูไม่ออกหรอกว่าคันไหนเป็นรุ่น RS คันไหนเป็นรุ่น ES นะครับ แต่ว่ามันมีจุดสังเกตอยู่ 2-3 ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ไฟหน้านะครับเขาจะเป็นคนละชุดกับรุ่น RS นั่นเองครับ ตัวนั้นมันจะมีไฟ LED อัจฉริยะนะครับ ซึ่งก็สามารถ ทำให้ลดการแยงตาเพื่อนร่วมทางอะไรแบบนี้ได้นะครับ กระจังหน้าดูรวมๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ กันชนหน้ามีความแตกต่างกันในลักษณะที่น้อยมากนะครับ ผมบอกเลยว่าน้อยมาก แต่จุดหนึ่งครับที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญนั่นก็คือล้อและยางนั่นเองครับล้อรุ่นนี้นะรุ่น ES เนี่ยจะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับ ซึ่งขนาด 18 นิ้วเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนละยางก็จะต้องมีแก้มขอบที่สูงขึ้นมานะครับ ผลที่ได้ตามมานั่นก็คือความนุ่มนวลนั่นเอง แค่พูดมองก็รู้แล้วว่าคันนี้ต้องนุ่มกว่า RS แน่นอนครับ ชุดล้อให้ยางสปอร์ตนะครับเป็น Dunlop Sport Max นะครับซึ่งรุ่น RS นะครับจะเป็นล้อ 19 นิ้วพร้อมยาง Pilot Sport นั่นเองนะครับก็ยางรุ่นนี้ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้ขี้เหร่อะไร ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับก็ดูเผินๆก็คุณจะไม่เห็นความแตกต่างนะครับ มันจะมีจุดสังเกตอยู่ข้อหนึ่งก็คือชายล่างกันชนเนี่ยที่จะเป็นสีดำด้านนะครับ ซึ่งก็จะเป็นออกแนวเน้นการใช้งานซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็อันนึงถ้าคุณไม่สังเกตจริง ๆ ก็จะไม่ทราบเลยนั่นก็คือไฟตัดหมอกหลังครับ ซึ่งก็รุ่น RS มีให้รุ่นนี้ไม่มีมาให้นะครับ เอาละครับมาดูภายในห้องโดยสารของเจ้า Honda CR-V eHEV ES กันบ้างนะครับ คือในความเป็นรุ่นรองท็อปเนี่ยนะครับและ ES เนี่ยจริงๆ มันก็จะใช้คำพูดว่าไงเป็นรุ่นแบบผู้ใหญ่ใช้นิดนึงเนาะก็เลยเริ่มจากการตกแต่งลายไม้นะครับ คือถ้าเป็น RS เนี่ยเขาจะเป็นสปอร์ตนะครับก็จะเป็นลายอลูมิเนียมปัดเงาอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นลายไม้เนาะแต่ว่าผมบอกก่อนนะว่า อาจจะด้วยวัยผมแหละคือลายไม้แบบนี้ผมรับได้ไม่ได้ดูแบบสูงวัยจนเกินไปนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับก็คือในรุ่น RS เนี่ยนะครับแผนที่นำทางเนี่ยเขาจะมีมาให้นะครับเป็นมี navigation ในตัวเลยนะครับสำหรับระบบความบันเทิงนะครับก็สามารถเลือกเล่นได้นะครับแต่รุ่น ES เนี่ยก็จะไม่มีเช่นกันนะครับแป้นเหยียบนะครับก็จะเป็นแป้นปกติไม่ใช่แป้นสปอร์ตนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาจะบอกว่า เบาะนั่งเนี่ยก็เดิมทีมันจะเป็นการเดินด้ายแดงอะไรแบบนี้ใช่ไหมรุ่นเนี้ยก็จะไม่มีแต่ถึงจะพูดอย่างนั้นนะครับมันก็ยังมีฟังก์ชันอีกยิบย่อยนะที่ ES ไม่มีและ RS มีนะครับอันหนึ่งที่หลายคนอาจจะรู้สึกแบบไม่จำเป็นอ่ะคือระบบ iDual Zone คือ มันต้องใช้ปะคือแล้วแต่คนมองนะเพราะว่าจริงๆรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวาอยู่แล้วเนาะอื่นๆผมก็นึกไม่ออกเนาะแต่ว่าถ้าเรื่องความสะดวกสบายเนี่ยคันนี้ก็มีครบครันนะไม่ว่าจะเป็น เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้านะครับเท่านั้นไม่พอนะก็ยังสามารถบันทึกท่านั่งได้2ตำแหน่งนะก็มีแค่คุณกับภรรยานะถ้าคุณมีเมียน้อยก็อันนี้อาจจะไม่พอนะครับฝั่งนี้นะครับผบ.ทบ.เราก็จะมี เบาะนั่งปรับไฟฟ้านะครับส่วนที่ผมชอบมากสุดๆก็คือ แม้คุณจะซื้อรถในราคา 1.5 ล้าน กลางๆนิดๆนะครับ คุณก็ยังได้หลังคา sunroof มาด้วยนะครับแต่ว่าหลังคาตัวนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่านะคือมันจะเปิดได้แค่ตอนหน้าเท่านั้นนะครับตอนหลังจะไม่เปิดนะครับนี่ก็เปิดได้แค่นี้นะการโดยสารตอนหลังก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ในตำแหน่งท่านั่งที่เรียกว่าผมปรับไปแล้วนะอันนี้แล้วก็อันนี้คือผมก็โหพื้นที่ legroom เหลือเฟือแต่พื้นที่ headroom อย่างที่คุณเห็นเลยครับคือ เหลือน้อย นะแต่ว่าบอกก่อนว่าพื้นที่ headroom ไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับช่วงล่างเนี่ยมันไม่ได้กระเด้งกระดอนมากนะครับยกเว้นว่าคุณจะไปจ้ำคอสะพานนั่นแหละนะครับซึ่งก็อันนั้นก็ต้องโทษผู้ขับขี่แล้วนะครับแต่ว่าข้อดีข้อหนึ่งนะครับของ CR-V ตัวนี้นะคือนะครับเขาได้ออกแบบให้เบาะหลังเนี่ยนะครับสามารถเดินหน้าถอยหลังได้ครับคือถ้าคุณเดินหน้าสุดๆเนี่ยมันก็อยู่นี่เลยนะคือผมก็ติดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณเดินหลังสุดๆก็คือตำแหน่งที่ผมเคยนั่งเมื่อกี้นะครับคือมันปรับได้หลายระดับเลยล่ะนะครับ นี่ให้ดูเลย คือแบบรวมๆคือ โอเคนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับ คุณยังสามารถ ปรับระดับเบาะนั่งหลังได้นะครับโดยที่คันชักอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างๆนะครับล้วงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ ดันลง นะ นี่เลย ได้ท่านี้เลยนะคือเอนที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็มันปรับได้หลายระดับนะอ่ะขึ้นมา อ่ะขึ้นมา ขึ้นมา แต่ถ้าท่านี้นะที่ผมปรับให้ดูนะครับ คือพร้อมหลับอะหลับได้เลยนะ ก็ เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ช่องแอร์มีมาให้นะครับ แต่ว่าก็เป็นแค่ลมเย็นๆนะครับ ที่ออกมาจาก แอร์เท่านั้นนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องลืมชาร์จโทรศัพท์บ่อยๆ ขอแนะนำให้พกสาย USB-C นะครับ เพราะว่ารถ Honda CR-V ใหม่เนี่ยนะครับก็จะใช้ตำแหน่ง USB-C หลายตำแหน่งนะครับ USB-A มีอยู่ช่องเดียวคือด้านหน้าช่องเดียวเลยนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น USB-C ทั้งหมดนะครับ ในภาพรวมของการโดยสารเนี่ยนะครับเทียบกับตัว RS เนี่ยผมว่ามองว่าตัว RS เนี่ยค่อนข้างจะตึงตังกว่าครับตัวนี้จะนั่งสบายนุ่มสบายมากกว่าเหมาะกับความเป็นครอบครัวมากกว่านะครับแต่ว่าสมรรถนะในการขับขี่ของมันเป็นยังไงนั้น ไปลองดูกันครับ มาว่ากันที่สมรรถนะในการขับขี่ของเจ้า Honda CR-V ES eHEV กันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่บอลสนใจนะ เพราะว่าส่วนตัวมองว่าด้วยราคาแล้วก็ของที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างคุ้ม ถือว่าเป็นตัวไฮบริดเริ่มต้น แต่คุ้มค่ามากๆนะครับ ราคาเนี่ยชนกับรถสันดาปบางรุ่นเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีความแตกต่างกับรุ่น RS อยู่หลาย ๆ อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกนะที่แตกต่างนะครับก็คือชุดล้อและยางนะครับ RS เนี่ยเขาจะเป็นล้อ 19 แล้วก็ยาง Pilot Sport ใช่ไหมที่เขาพูดกันนักกันหนาว่าโหยมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับพอมาเป็นรุ่น ES เนี่ยนะครับอย่างที่เราขับอยู่ตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหลือล้อ 18 แล้วก็ยางเป็น Dunlop Sport Max นะครับซึ่งยาง Dunlop Sport Max ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่ว่าอาจจะชื่อชั้นนะครับมันอาจจะไม่เหมือนกับของ Pilot Sport นะครับที่ผมขับมาหลาย ๆ วันเนี่ยนะครับเป็นยางที่ค่อนข้างใช้ได้มั่นใจอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าเอาเทียบกับ Pilot Sport อันนั้นมันอาจจะเหนือชั้นกว่า อันนี้ต้องยอมรับกันตามตรง และด้วยล้อและยางที่เป็นขนาด 18 นิ้วเนี่ยนะครับแก้มยางเนี่ยมันก็จะหนาขึ้นนิดนึงนะครับพอมันหนาขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความนุ่มนวลในการขับขี่ มันคือความเป็น CRV แบบที่เราอยากจะเห็นนั่นก็คือแบบรถนุ่มนวลขับสนุกนะครับนี่คือ CRV แบบที่ผมชอบเลยครับถ้าเทียบกับ RS ผมบอกเลยว่าช่วงล่างตัวนี้ค่อนข้างนวลนวลกว่า แล้วก็ นั่งสบายกว่า เอาเป็นว่าลูกเมียหลับสบายอ่ะในขณะที่คุณก็ซิ่งได้ RS เนี่ยตอนที่ผมไปลองขับที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับตอน group test เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของตึงๆหน่อยนะครับจะออกแนวไปทางรถยุโรปแล้วนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นแบบเป็นความเป็น CRV เดิมที่เป็นไฮบริดนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าการซับแรงของเขาเนี่ยนะครับก็ถือว่าอยู่ในโจทย์ที่ทุกคนอยากจะได้นะครับโจทย์ของครอบครัวนะครับแล้วมันมีจุดอะไรที่แตกต่างกันอีกนะครับอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันเลยนะครับก็คือเรื่องของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ Real Time All Wheel Drive นั่นเองนะครับคือพอมันเป็นรุ่น RS เนี่ยให้ Real Time All Wheel Drive นะครับแต่ว่าพอเป็นรุ่น ES ตัวนี้เนี่ยก็ขับหน้าก็พอถามว่าพอไหมในชีวิตจริง คือผมเชื่อว่า หลายคนที่ใช้รถประเภท crossover หรืออเนกประสงค์แบบพื้นฐานจากรถเก๋งเนี่ยก็คงไม่ได้ไปลุยสมบุกสมบันอยู่แล้ว มันเป็นขับ 2 ล้อหน้าเนี่ยครับก็พูดตรงๆว่า 1 ที่คุณจะได้มากกว่าก็คือความประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับเพราะว่าความประหยัดน้ำมันที่ Honda เคลมใน Honda CR-V ตัว eHEV เนี่ยนะครับก็มาจากตัวนี้แหละนะครับ CR-V ES นะครับอีกอย่างหนึ่งคือแม้ว่าระบบขับเคลื่อน4ล้อจะให้ความรู้สึกมั่นใจในการขับขี่มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งหรือในยามคุณวิ่งกลางฝนนะแต่พอมันเป็น ES เนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณจะรู้สึกได้ว่ามันคล่องตัวกว่าอันเนี้ยอย่างสมมติผมขับปุ๊บนะผมจะ lane change นิดนึงปั๊บ นะครับ lane change กลับ ปั๊บ เห็นไหมคือรู้สึกว่ามันคล่องตัวนะครับเช่นตอนนี้เราขึ้นโค้งเนาะปุ๊บไป คือคุณโยนเข้าไปได้เลยอ่ะเห็นไหม โยนเข้าไปได้เลย ไป แต่โอเคใช่มันก็ยังมีความคงตัวนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าไงใช่ไหมเนี่ยแต่ว่าถ้าพูดถึงความคล่องตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือดีกว่าค่อนข้างเยอะอ้าวปึ๊บไป คือไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถามผมนะก็ใช้ได้นะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับแต่ว่า สำหรับใครที่ชอบความมั่นใจในการขับขี่มากกว่านะครับเช่นอาจจะชอบขับรถเร็วในหน้าฝนนะครับหรือแบบอยากให้รถมันดูแบบมั่นคงกว่านี้นะครับระบบ Real Time All Wheel Drive อาจเป็นออปชันที่คุณต้องการก็ได้นะครับแต่เราต้องบอกก่อนนะว่าที่ผ่านมาหลายปีดีดับเนี่ยนะครับ Honda เนี่ยไม่ได้เก่งทำเรื่องขับเคลื่อน4ล้อสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีครั้งเนี้ยรุ่นเนี้ยที่ทาง Honda ปรับปรุงระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับให้มันขับได้ใกล้เคียงกับคู่แข่งของเขา กลับมาที่ช่วงล่างนิดนึงนะครับช่วงล่างของตัวนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ในภาพของมันเนี่ยนะครับคือความนุ่มนวลนะครับแต่ว่าถามว่าการ setting ของมันเนี่ยต่างจาก RS ไหมเอาจริงๆนะ ผมว่าโช้คอัพ สปริง อะไรหลายอย่างเนี่ยแทบไม่ได้ต่างเลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือเราพูดจากเท่าที่เราสัมผัสนะเราไม่ได้ไปดู part number โอ้ยนี่เขาใช้โช้คตัวเดียวกันไหมใช้สปริงตัวเดียวกันไหมการเก็บอาการช่วงล่างของรถทั้ง2รุ่นนี้มีความใกล้เคียงกันนะครับจุดที่ต่างก็คือล้อและยางเราจะพูดอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าล้อคันนั้นยางแก้มเตี้ยกว่ามันก็เลยรู้สึกตึงตังตึงตังมากกว่าช่วงล่างแอบดูตึงๆหน่อยนะครับคำว่าตึงๆของผมเนี่ยหมายถึงว่า ดูแบบ firm แน่เรียกว่าเป็นเข้าคลาสในอาการของรถยุโรปละนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย จะมีความเป็นรถญี่ปุ่นคือเน้นนั่งสบายเน้นขับสบายนะครับแล้วก็มีความนุ่มนวลประมาณนึงแต่ถามว่าเวลาบทจะบู๊เนี่ยอย่างสมมติคุณจะบู๊เนี่ยบู๊ได้ไหมบู๊ได้นะอ่ะ ไปลองฟัดดูซะหน่อยฟัด นี่นะครับมันก็ไม่ธรรมดานะมันก็ไปได้ของมันเหมือนกันนะครับ เนี่ยลองโยกเปลี่ยนเลน3เลนหน่อยฟึบขอโทษครับ ฟึบอย่างนี้นะ มันก็ไปได้ของมันนะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละก็คือจุดที่ผมจะบอกว่าเอ้ยช่วงล่างของมันเนี่ยถ้าเทียบกับ RS ผมว่าไม่ได้หนีกันผมว่าจุดที่หนีกันก็คือล้อและยางนะครับเราอาจจะชมเรื่อง handling ช่วงล่างอะไรอย่างนี้ที่เข้าแก๊ปกับความเป็นครอบครัวมากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนมองหารถครอบครัวเนี่ยก็จะมีโจทย์ต้องนุ่มนวลขับประหยัดผมจะขอพูดถึงตัวระบบเขาสักหน่อยนะครับระบบ eHEV ผมขอย้ำอีกนิดนึงนะครับว่าระบบนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของระบบไฮบริด แบบแยกส่วนนะครับคือแยกส่วนเนี่ยคือทำงานยังไงแยกส่วนเนี่ยก็คือหมายถึงว่าระบบเนี่ยจะทำงานในแต่ละโหมดที่ต่างกันในภาวะที่แตกต่างกันโดยดูจากการขับขี่การใช้งานของผู้ขับขี่นั่นเองนะครับซึ่งตัวระบบเนี่ยนะครับก็จะทำงานอยู่3โหมดหลักๆนะครับ EV Mode Hybrid Mode นะครับแล้วก็ Engine Drive Mode นั่นเองนะครับแต่ว่าใน CR-V eHEV เนี่ยเขาก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของEngine Drive Mode นะครับกับ Hybrid Mode นิดหน่อยนะครับ Hybrid Mode ก่อน Hybrid Mode ปรับปรุงตรงไหน Hybrid Mode เนี่ยปรับปรุงตรงนี้ครับปรับปรุงตรงเดิมทีเนี่ยนะครับ เจ้าเฟืองทดของมอเตอร์เนี่ยจะเป็นเฟือง step เดียวนะครับจะเป็นเฟือง step เดียวก็คือมีจังหวะ high อย่างเดียวเลยนะครับเอาว่าง่ายเหอะนะครับตอนนี้เขาก็จะเพิ่มจังหวะ low เข้ามาแล้วก็คือเป็นชุดเกียร์ที่มี2 step สำหรับขับมอเตอร์นะครับก็สามารถปรับได้ตามแต่การใช้งานแต่ปรับยังไงอะไรยังไงเนี่ย detail ลึกๆเนี่ยวิศวกรเขาไม่ได้บอกเราครับอีกอันนึงก็คือเนี่ย Engine Drive Mode เนี่ยจะถูกวางไว้สำหรับ Cruising ความเร็วสูงเท่านั้นวันนี้ก็ปรับปรุงใหม่นะครับเป็นการใช้เครื่องยนต์ช่วยออกตัวบ้าง มันจะไม่เหมือนกับ Civic eHEV ซะทีเดียวแต่ว่าด้วยพื้นฐานของเครื่องยนต์ก็คือเหมือนกันก็คือเครื่องยนต์ 2.0 พร้อมระบบ eHEV นั่นเองกำลังสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 335 นิวตันเมตรนะครับในภาพรวมก็คือ จะคล้ายๆกันแต่ใน detail in detail รายละเอียดลึกๆระบบมีการปรับปรุงให้เหนือกว่านะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเลยที่เราอยากจะบอกนะครับทีนี้การขับขี่จริงเป็นยังไงผมขอย่อยเป็น2โหมดย่อยนะครับก็คือโหมดการใช้งานในเมืองแล้วก็โหมดการขับขี่ทางไกลอย่างที่เราขับอยู่ตอนนี้นะครับ รูปแบบแรกนะครับก็คือการขับขี่ในเมืองนั่นเองนะครับการขับขี่ในเมืองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ลักษณะการจราจรเนี่ยก็จะเป็น stop and go ก็คือติดติดขัดขัดวิ่งไปสลับหยุดนิ่งนะครับจะเป็นอย่างนี้ประจำและบ่อยมากนะครับการขับขี่นะครับของ eHEV เนี่ยนะครับเราพบว่าเขาจะใช้อยู่2โหมดหลักๆ EV Mode เนี่ยนะครับก็คือการที่มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนเนี่ยใช้พลังจากแบตเตอรี่ล้วนๆเลยนะครับซึ่งจะพบบ่อยมากนะครับโดยเฉพาะความเร็ว0ถึง60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้เราจะพบบ่อยนะครับ ต่อมา Hybrid Mode เนี่ย Hybrid Mode จะใช้เมื่อ เกิดว่าไฟเริ่มเหลือน้อยละฉันเริ่มไม่ไหวละไฟน้อยเกินไปนะฉันก็จะใช้ มอเตอร์ช่วยด้วย เช่นอาจจะออกตัวช่วยหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วในขณะที่ตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมาชาร์จปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่เพื่อให้มอเตอร์เอาไฟไปใช้ต่อนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ การทำงานแบบนี้ก็จะพบบ่อยอยู่เช่นกัน โหมดที่เรากล่าวมานะครับ ก็เลยทำให้ระบบ eHEV เนี่ยเมื่อขับในเมืองเนี่ยค่อนข้างประหยัด ซึ่งน่าจะเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ไฮบริดที่ทำอัตราประหยัดดีที่สุดแล้วในวันนี้ อันนี้ผมกล้าพูดเลย เพราะว่าตัวเลขขนาดนี้เนี่ยไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับ วัดแล้ววัดอีกวัดซ้ำก็เท่านี้แหละครับ อันนี้บอกตรงๆในสภาวะการขับขี่ต้องบอกว่าความเร็วต่ำไหลๆบ้าง มีหยุดนิ่งบ้าง ด้วยการทำงานของระบบนี้เนี่ยทำให้มันค่อนข้างประหยัดพอสมควรเลย การขับขี่นอกเมืองล่ะเป็นไง ต้องบอกว่าถ้าเราขับคงที่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราขับอยู่ประมาณความเร็ว100นะ เพราะว่าเราทำคิวกันอยู่เนี่ยนะครับ ก็คืออัตราประหยัดเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่แบบบนหน้าปัดตอนนี้อยู่ที่ 18.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ว่าโหมดการขับขี่ก็จะใช้อยู่ 2 โหมด เช่นกันก็คือทั้ง EV แล้วก็ Hybrid Mode ทำไมใช้แบบนี้ คือจริงๆต้องบอกว่า Engine Drive Mode เนี่ยเป็นโหมดที่แทบจะไม่ใช้เลย ถ้าเกิดคุณไม่ได้เหยียบรถด้วยความเร็วสูงจริงๆนะครับ เราแทบไม่เห็นเลย เรียกว่าเป็นไปได้น้อยมากนะครับ แต่ก็มีบ้างบางจังหวะนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยมันตัดสลับไปมาเนี่ย ตอนนี้เป็น Hybrid Mode นะครับ โดยเครื่องยนต์ก็จะชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ ไฟจากแบตเตอรี่ถูกนำไปจ่ายลงล้อนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็บางครั้งนะครับ Engine Drive Mode ก็จะทำงาน เช่น เราขับด้วยความเร็ว 101 120 แต่ใช้ความเร็วคงที่นะ คือหาได้ยากอ่ะ คือหรือเจอปุ๊บก็ถ่ายไม่ทันอ่ะ คือมีอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยนะครับ พอเวลาเราถอนคันเร่งปึ้งปุ๊บนะครับเขาก็จะเป็นการ recharge กลับเข้าแบตเตอรี่ร่วมด้วยนะครับ ขณะที่ ในจังหวะหนึ่งนะครับเขาก็จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยทำงานในแบบ EV mode นะครับ ก็ทำงานไปจนเรื่อยๆ จนกว่าไฟในแบตจะเหลือระดับที่เรียกว่าต้องชาร์จนะครับ ก็อันเนี้ยมันก็เลยทำให้รถเนี่ยมีความประหยัดพอตัว แต่ประหยัดเท่าไหร่เนี่ยเรายังไม่ทราบนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้วัดอัตราประหยัดนอกเมือง แต่คิดว่าน่าจะประหยัดอยู่ประมาณนึง เอาละครับในภาพรวมของเจ้า Honda CR-V eHEV ES รุ่นรองท็อปรุ่นนี้ ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะ ประหยัดก็ประหยัดขับก็นุ่มสบายนะครับ แล้วก็รวมถึงพละกำลังก็มีมาให้อย่างเหลือเฟือ ถ้าเทียบกับ RS อะไรน่าซื้อกว่ากันนะครับ ส่วนตัวผมว่ารุ่นนี้ก็น่าซื้อเหมือนกันนะ ถ้างบประมาณคุณมีปัญหาคุณอยากได้รถอเนกประสงค์ไฮบริดนะครับ ไม่ได้เน้นความสปอร์ตมากมายนะครับ จริง ๆ แล้วจุดที่ผมว่ามันดีกว่า RS ก็คือเรื่องช่วงล่างนะ คือจริงๆความเป็น CRV อะครับทุกคนก็จะทราบดีว่า CRV เนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์ที่เน้นในความนุ่มสบายในการโดยสารเป็นหลักครับ รุ่นนี้ผมขับแล้ว นี่แหละที่ต้องการนี่แหละคือ CRV ที่เป็น CRV อย่างที่เราเคยเห็น อย่างที่เราเคยคิดอย่างที่เราเคยสัมผัสนะครับ จุดบอดของมันก็จะมีอยู่ข้อหนึ่งนั่นก็คือระบบ all wheel drive ที่ไม่มีนะครับ ซึ่งถามว่าชีวิตคุณจำเป็นต้องใช้ all wheel drive ไหมถ้าคุณขับในเมืองก็ไม่จำเป็น ถ้าเกิดคุณไม่ได้ลุยก็ไม่จำเป็น ยกเว้นว่าคุณต้องการความมั่นใจในการขับขี่นั่นแหละอาจจะจำเป็นนะครับ แต่ก็อย่างที่คุณทราบครับ Honda ไม่ได้เด่นในเรื่องของการทำระบบ all wheel drive เท่าไหร่นัก ดังนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงขาด all wheel drive ไป Honda CR-V ก็ยังเป็น CR-V เหมือนเดิม และเป็น CR-V ที่ดีกว่าเดิมในราคาที่คุ้มกว่าเดิมด้วยครับ เพราะคุณได้เครื่องยนต์ไฮบริดได้ความประหยัดน้ำมัน และอีกต่างๆ มากมายที่เราได้บรรยายไปในเทปนี้แล้วครับ ราคาเราบอกไปแล้วและย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือ 1,589,000 บาท ผมบอกเลยว่านี่เป็นตัวเลือกอเนกประสงค์ crossover ที่คุ้มค่ามากๆครับ อเนกประสงค์ไฮบริดปัจจุบันมีอยู่ไม่เยอะ และที่คุ้มๆแบบนี้ก็มีอยู่ไม่มากเช่นกันครับ ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับ พบกันโอกาสหน้าครับ